สวัสดี เอฟ ซี บัตรกรุบกรุบเคลียร์บัตรงั้นก็มือมือไอ ที่เด็ดของ สี่ศูนย์ หนึ่งแปด ยกร่อง ปลูก อ่า มันครับผม ดูเกียนเป็นเทคนิค อย่างนะบัตรสำหรับ ท่านผู้นี้บองโอ้ยนี่บัตรมือมือบัตร โอ้กี่เดินเตือนไปตรองกระร่องก่อนครับ กี่ออกแบบด้วย ตัวเองอ่ะกรอยจงอยสองอันนั้นอ่ะ อืมนี่มันก็มีสูตรเดินให้มันตรงก่อนแล้วก็ค่อยยกตามให้มันตรงอีก นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เดินทำเป็นร่องแล้วก็ ยกตามครับผม ของเจ้าเอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ พอเราได้ตรงกลางแล้วก็จะง่ายครับต่อไปก็ จะเหยียบแบบ ไม่ต้องกังวลครับนี่ โอ้โห <coughs> นี่ครับ ออกแบบเองนะครับไอตัว กันดินหล่นนะครับทางกระไว้นะครับทางหลังนั่นนะ เป็นอีกคันหนึ่งครับมือใหม่นะครับผม ก็ทุกวันนี้ก็เริ่ม ปลูกมันในนาครับกำลังฮิตนะครับผม ก็ ไม่มีน้ำที่จะทำนาปีเอ้ยนาปรังนะครับก็ต้องปลูกมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับผม ฟ้าบนี่เป็นสูตรของใครของมันครับทำให้ตัวกันดิน หล่นออกจากร่องครับเป็นตัว เหมือนจะงอยปากงูนะครับ เป็นตะขอเกี่ยวดินนะครับไม่ให้ตก ข้างๆนะครับเอามาดูชมต่อนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ มือใหม่นะครับท่านผู้นี้ รองพื้นหนึ่งกระสอบครับ ตรามงกุฎ สิบหกเป็ดเป็ดครับ อันนี้มาอยู่กับ L ครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับผม ยกร่องมันนะครับในนาข้าวนะครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็จัดเลยนะครับ มันนะครับปีนี้ได้ราคา มาดูเทคนิค ของแต่ละท่านของแต่ละค่ายนะครับนี่ ฟ้าบเลยนะครับ ต้องซ้ำครับมันไม่ตรงครับฟ้าบ ก็เริ่มพัฒนาแล้วนะครับผมสำหรับมือใหม่ท่านนี้ครับผม มามาดูต่อนิดหนึ่งเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาลงให้ดูว่าว่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP คันนี้ จะเป็นยังไงจะพัฒนาขนาดไหนครับ มา ปั๊บ ก็จะพามาชมการยกร่องมันนะครับในนานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ท่านใดอยาก ปลูกมันในนาก็ปลูกได้นะครับ ถ้า เนี่ย จะประมาณนี้ อ๋อคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามชม คลิปต่อไปให้ชมนะครับสำหรับ เจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ การยกร่องมัน ในนาข้าวครับ สวยงามนะครับเย็น